นี่ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากๆเลย ดูสิ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมกับแกงปลีใส่แคบหมู
เออ มันจะงอยมาพังเพแน่ โอ้ดูดอกไม้มันก็กินหมด
หลบอะไรหลบหน่อย เรียบร้อยเลยนะครับอ้าวคุณหวานใจตักเรียบร้อยเลย พอก่อนครับแม่
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอาสีนี้ก็พอละหนึ่ง แดง
สวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำแกงปลีใส่แคบหมู แกงแบบคนเมียงเมียงเนี่ยครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับผม แล้วก็ตำเครื่องเขาเรียกเครื่องแกงเนาะ ที่เราตำลงไปนะฮะเดี๋ยวส่วนผสมเนี่ยผมจะบอกใต้คลิปนะครับผม หมูหมัก ใครไม่มีก็เป็นหมูชิ้นนะครับปกติได้นะครับผม
ก็ได้เนาะ
อ่า เครื่องแกงนะครับ ก็จะมี <coughs> พริก พริกขี้หนูประมาณห้านะครับผมกระเทียมประมาณ สามถึงสี่ กลีบนะครับหอมแดงหนึ่งหัวตะไคร้หนึ่งต้น กะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็ปลาร้า ปลาร้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จะน้ำหรือว่าจะเป็นปลาร้าโม่ก็ได้นะครับ นี่เดือดแล้วนี่นี่นี่ หัวปลีนะฮะนี่เราใช้แค่หัวเดียวนะครับ เลือกเอาที่มันอ่อนๆแล้วก็สับนะฮะ สับคล้ายๆกับมะละกอฮะ สับแบบนั้นเลย อืม ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นคนเมียงบนห้องแกงปี ใส่แคบหมู แกงแบบบ้านๆง่ายๆนะฮะช่วงเย็น ไม่ต้องรีบเร่งอะไรนะครับ โอ้โห เดือดปุดๆเลยนะครับผมปรุงรสด้วยผงนัวก่อนเลยอันดับแรก ตามชอบนะครับผมอันนี้เป็นผงปรุงรส ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มะเขือเทศ ลูกเล็กนะครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ สีของปลีมันจะออกมานะฮะแต่ขุ่นๆหน่อย แทบหลายแน่นอน แคบหมูนะครับ
ไม่รู้อ่อนไงไม่ให้น้ำมันลูกอ่อน
นี่ดู อื้อหือ กล้าหักหัวคิวนิดหน่อย อืม ใส่แคบหมูลงไปนะครับ อืม แกงปลี ใส่แคบหมู เดือดปุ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 ดเลยอ่ะ จะลองชิมดูแล้วนะครับมันยังขาดผงปรุงรสไปนิดนิดหน่อยนะฮะ อ้าว ปลาร้า อืม เพิ่มได้ลดได้นะครับ เราชิมแล้วเราก็ เอาที่มันถูกปากเรา ผงปรุงรสก็แล้วแต่ยี่ห้อเพื่อนๆชอบเลยนะครับ เป็นรสดีจะเป็นคนอได้หมดนะ ชะอมนะครับ
อมกับ
ใบชะพู ชะอมประมาณสักสี่ห้ายอดนะครับ นี่แกงมื้อเดียวนะฮะแล้วก็ใบชะพูประมาณสี่ใบนะครับ อ่า อืม
ตัดเจ้าหวาน
แกงง่ายๆเสร็จเร็วนะครับผม เรียบร้อยเลยนะครับ ดู ปาดโท เรียบร้อยนะครับผมก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับผมนี่ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากๆเลย ดูสิ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมกับแกงปลีใส่แคบหมู
เออ มันจะงวยมาพังเพแน่ โอ้ ดูดอกไม้มันก็กินหมด
หลบนั่นแหละหลบหน่อย เรียบร้อยเลยนะครับ อ้าวคุณหวานใจตักเรียบร้อยเลย พอก่อนครับแม่
ลาก่อนเลย
น่ากินมากๆเลยนะครับผมโอ้โห
พอยัง
โอเคลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ